โอเค สำหรับเสือตอใบมะขามพอดีมีธุระมาแถวนี้พอดีครับ มาแถวจตุจักร ก็เลยแวะมาลุ้นอีกสักหนึ่งชุด
ตักน้ำก่อนพี่
สิบตัว พันห้าร้อย บาท
ตัว
อันนี้เจ๊ตักให้เลย น่าจะพอดี สิบตัว
สิบพอดีใส่น้ำดิ
อาหารหลักที่ร้านเจให้เป็นหนอนแดงแช่แข็งนะครับ เจ๊บอกว่าไส้เดือนน้ำไม่แนะนำเลยเพราะว่ามีเชื้อโรคเยอะ โอเค มาถึงบ้านแล้ว มาส่องเล่นๆกันดูก่อนครับ ว่าจะมีลายใหญ่ไหม ล็อตนี้ แต่เบื้องต้นที่ส่องบนรถเหมือนจะเห็นแวบๆนะครับ เหมือนจะมีสักตัวหนึ่งแน่ๆแหละ แต่ปัญหาคือจะเลี้ยงรอดหรือเปล่าแค่นั้นเอง ใครเห็นหรือว่าใครสังเกตเห็นก็คอมเมนต์ได้นะครับว่ามีหรือเปล่า ช่วยกันดูหน่อยครับ เพราะดูยากมาก เขาตัวเล็ก สีก็แบบไม่ชัด บางตัวก็ดำ แล้วก็ว่ายน้ำไวมากเอ๊ะ แวบแวบ แวบแวบ เหมือนจะเห็นแวบแวบ อ่า แล้วก็มาลองปรับอุณหภูมิครับ แช่ลงไปในถังเดิมเลยนี้ผมจะเลี้ยงรวมไปเลยครับ ปัญหาของเสือตอไซส์นี้ครับ ที่ต้องระวังกันเลยคือ น็อกน้ำง่ายมาก เวลาเปลี่ยนน้ำก็ต้องระวังครับ ไม่ต้อง ไม่ควรเปลี่ยนเยอะ เพราะว่า รอบที่แล้วผมวิเคราะห์แล้วน่าจะตายเพราะว่าน็อกน้ำ เดี๋ยวนี้เรา เราจะมาช้อนเป็นตัวๆให้ดูเลยครับว่ามีลายใหญ่กี่ตัวหรือว่ามีหรือเปล่า ให้ดูกันเห็นกันชัดๆเลย ส่วนตอนโตเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตตอนรวมให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวขึ้นตู้จะได้เห็นชัดกว่านี้ ต้องไซส์ประมาณหนึ่งนิ้วขึ้นไปครับ ลายจะเริ่มชัดแล้ว แล้วเขาก็ไม่ค่อยตื่นแล้วมาแกะถุงดูเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแยกใส่ถุงพลาสติกเล็กๆให้ดู มาแล้วตัวแรกครับมาดูกัน ดูยากนิดนึง เอ๊ะเหมือนจะลายใหญ่นะ ใช่ไหมครับ แต่ว่าลายใหญ่แน่ๆแหละ แต่ว่าจะมีแซมหรือเปล่า ก็เดี๋ยวดูตอนเขาโตอีกนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญครับ ได้ลายใหญ่แล้ว ใช่ว่าจะรอด ปัญหาคือจะเลี้ยงรอดไหมแค่นั้นเองครับ แต่ว่าถ้าไซส์สักนิ้วหนึ่งเนี่ยน่าจะเริ่มปลอดภัยแล้ว เริ่มไม่ค่อยนอกน้ำง่ายแล้ว พวกยาสารเคมีอะไรพวกนี้มีผลกับเขานะครับ ค่อนข้างอันตรายเลย ยาเสือตอก็ต้องเวลาจะใช้ก็ต้องระวังครับ ไม่ ไม่ได้ว่าใช้ได้ทุกตัว เห็นไหมครับ ชัดๆอ๋อตัวนี้ถือว่าลายสวยเลยมาดูตัวที่สองกัน ผมเห็นแล้ว อันนี้ลายคู่ครับ ดูกันทันไหม ตัวเขาค่อนข้างดำครับ แต่ว่าเป็นลายคู่ จะมีช่อง คือเส้นสีดำสองเส้นเกือบจะติดกันเลย แต่มีช่องนิดหนึ่ง มาดูตัวที่สาม โอ้โห ดูยากเลยครับ เหมือนจะลายใหญ่ไหมครับ เพราะว่าไม่เห็นช่องไฟของเส้นตรงกลางเลย ยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าตัวนี้เป็นลายอะไรกันแน่ อันนี้ตัวที่สาม แต่ผมตีว่าน่าจะเป็นลายใหญ่ ตัวที่สี่ลายคู่ครับ แต่ว่าเส้นที่สองไม่เต็มตัวที่ห้าครับ ลายคู่ชัดเจนครับ ที่เหลือก็คือไปลุ้นว่าลายเต็มไหม ลอดท้อง ลอดท้องหรือเปล่า ตัวที่หก ดำมาเลย ตัวนี้ใครดูออกมั่งครับว่าเป็นลายอะไร ขนาดผมอยู่กับปลาผมยังดูไม่ออกเลย เส้นตรงกลางเขาดำเมี่ยมเลยอะ ไม่เห็นช่องระหว่างเส้นสองเส้นแบบลายคู่นะ ตัวนี้เราก็ต้องลุ้นเอาครับดูออกไหมครับ ดูไซส์เทียบกับนิ้ว เล็กมาก มาดูตัวที่เจ็ด ตัวนี้ผมตีว่าน่าจะเป็นลายใหญ่แซมครับ มีเส้นแซมเส้นข้างหลังลงมา หรือจะเรียกว่าอะไรลายคู่ไม่เต็มหรอ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ตัวที่แปด โอเค อันนี้ลายคู่ชัดเจน ตัวที่เก้าครับ โอเค อันนี้ก็ลายคู่
อันเนี้ยเสียงไปแล้วนะเนี่ยอัดไปแล้ว ถ้าเราไม่โอเค
ต่อไปตัวสุดท้าย โอ้โห ตัวนี้ดำหนักเลยครับ ดำเมี่ยมเลย หรือใครดูออกว่าเป็นลายอะไรช่วยคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัวที่สิบ ส่วนตัวผมดูไม่ออก เหมือนจะลายใหญ่ไหม ทำไมลายใหญ่เยอะจังล็อตนี้ ใช่หรือเปล่าครับ จริงๆได้ตัวหนึ่งแล้วเลี้ยงรอดก็โอเคแล้วนะ สองตัวก็คือถือว่าถูกหวยแล้วแหละ หรือว่าใครอยากลุ้นก็เจ๊จือยังมีของอยู่เยอะนะครับ ไปซื้อกันได้เลย โอเค อาหารก็คือหนอนแดงเนาะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ